ฝันว่าได้พระเครื่องคำทำนาย ท่านจะได้รับการเชิดชูให้มีชื่อเสียง หรือมีรางวัลมอบให้ เนื่องจากคุณงามความดีของท่านที่เคยทำไว้ทำให้ได้รับการสรรเสริญ แต่ให้ระวังการรับของจากคนแปลกหน้าให้ดี อาจมีคนคิดไม่ซื่อกับท่านอยู่ ดวงความรัก คนที่มีคู่อยู่แล้ว อาจจะมีเหตุให้ต้องห่างจากกันบ้าง แต่เพียงชั่วคราวก็จะกลับมาอยู่ด้วยกันเช่นเดิม ส่วนคนที่ยังมองหาคู่อยู่ ก็อย่าเผลอมองข้ามคนที่คอยสนับสนุนท่านมาตลอด แล้วท่านจะได้พบรักแท้ ดวงการงานการเงิน ท่านจะได้รับเงินจากลูกหนี้ที่เคยยืมเงินท่านไป แล้วนำกลับมาคืน แต่ในด้านการงานนั้น ให้ระวังจะมีคนคอยยุแย่เจ้านายของท่าน ให้เข้าใจท่านผิด ควรแสดงให้เขาเห็นถึงความขยัน และตั้งใจทำงาน แล้วผลลัพธ์ก็จะกลับมาตอบแทนท่านเอง เลขเด็ดเลขมงคล 28 33 249 627